สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนบทเรียนออนไลน์เรื่อง โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุที่มีหน่วยเป็นลิตรและมิลลิลิตรกันนะคะ เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด ข้อที่ สาม ในแต่ละปีแม่บ้านใช้น้ำยาถูพื้นขวดละ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตร จำนวน สี่ ขวด ในเวลาหนึ่งปีแม่บ้านใช้น้ำยาถูพื้นทั้งหมดเท่าไหร่ ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหา ขั้นที่หนึ่ง การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ ในแต่ละปีแม่บ้านใช้น้ำยาถูพื้นขวดละ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตร จำนวน สี่ ขวด สิ่งที่โจทย์ถามคือ ในเวลาหนึ่งปีแม่บ้านใช้น้ำยาถูพื้นทั้งหมดเท่าไหร่ ขั้นตอนที่สอง การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา สามารถทำได้โดยการสร้างรูปบาร์โมเดล แสดงจำนวนน้ำยาถูพื้น โดยบาร์โมเดลแต่ละส่วนแทนน้ำยาถูพื้นซึ่งมีปริมาตรขวดละ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตร โจทย์กำหนดให้แม่บ้านใช้น้ำยาถูพื้นทั้งหมด สี่ ขวด เราจึงต้องสร้างรูปบาร์โมเดลทั้งหมด สี่ แท่งที่มีขนาดแต่ละแท่งเท่ากันค่ะ โดยนำมาเรียงต่อกัน บาร์โมเดลทั้งหมดแสดงจำนวนปริมาตรของน้ำยาถูพื้นที่แม่บ้านใช้เป็นเวลาหนึ่งปี ขั้นตอนที่สาม การแก้ปัญหา วิธีทำ น้ำยาถูพื้นขวดละ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตร หรือ สามลิตร แปดร้อย มิลลิลิตร น้ำยาถูพื้นทั้งหมด สี่ ขวด ดังนั้นแม่บ้านใช้น้ำยาถูพื้นทั้งหมด สิบสอง ลิตร สามพันสองร้อย มิลลิลิตร เนื่องจาก สามพัน มิลลิลิตร เท่ากับ สาม ลิตร เราจึงนำ สิบสอง ลิตร บวกกับ สาม ลิตร เท่ากับ สิบห้า ลิตร และเหลือเศษอีก สองร้อย มิลลิลิตร ดังนั้นในเวลาหนึ่งปี แม่บ้านใช้น้ำยาถูพื้นทั้งหมด สิบห้า ลิตร สองร้อย มิลลิลิตร ขั้นตอนที่สี่ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจาก สามพันแปดร้อย มิลลิลิตร เท่ากับ สาม ลิตร แปดร้อย มิลลิลิตร ซึ่งใกล้เคียง สี่ ลิตร เมื่อนำมาคูณด้วย สี่ จะได้เท่ากับ สิบหก ลิตร คำตอบที่ได้ควรใกล้เคียง สิบหก ลิตร ดังนั้น สิบห้า ลิตร สองร้อย มิลลิลิตร จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุที่มีหน่วยเป็นลิตรและมิลลิลิตรกันนะคะ ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหา สามารถทำได้โดยการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเพื่อหาสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ การวางแผนแก้โจทย์ปัญหาเพื่อให้ทราบว่าต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีการใด การแก้ปัญหา เพื่อดำเนินการแก้ปัญหาตามที่วางแผนไว้ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เพื่อตรวจสอบว่าคำตอบที่ได้มีความถูกต้องและสมเหตุสมผลเพียงใด ต่อไปเรามาดูโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุที่มีหน่วยเป็นลิตรและมิลลิลิตรกันนะคะ แม่ซื้อนมสดมา แปด ขวด แต่ละขวดมีปริมาตรเท่าๆกัน ถ้านมสดที่ซื้อมามีปริมาตรทั้งหมด สามลิตรหกร้อยมิลลิลิตร อยากทราบว่านมสดแต่ละขวดมีปริมาตรเท่าใด การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ แม่ซื้อนมสดมา แปด ขวด แต่ละขวดมีปริมาตรเท่าๆกัน ถ้านมสดที่ซื้อมามีปริมาตรทั้งหมด สามลิตรหกร้อยมิลลิลิตร สิ่งที่โจทย์ถามคืออยากทราบว่านมสดแต่ละขวดมีปริมาตรเท่าใด การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา สามารถทำได้โดยการสร้างรูปบาร์โมเดล แสดงจำนวนนมสดทั้งหมดคือ สามลิตรหกร้อยมิลลิลิตร หลังจากนั้นแม่ซื้อนมสดมา แปด ขวด ให้เราแบ่งบาร์โมเดลออกเป็น แปด ส่วน ส่วนละเท่าๆกัน บาร์โมเดลแต่ละส่วนแสดงจำนวนนมสดแต่ละขวดค่ะ ขั้นที่สาม การแก้ปัญหา แม่ซื้อนมสดมามีปริมาตรทั้งหมด สามลิตรหกร้อยมิลลิลิตร หรือ สามพันหกร้อยมิลลิลิตร แต่ละขวดมีปริมาตรเท่าๆกัน จำนวน แปด ขวด ดังนั้นนมสดแต่ละขวดมีปริมาตรเท่ากับ สามพันหกร้อย หาร แปด เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นมสดแต่ละขวดจึงมีปริมาตรเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจาก สามลิตรหกร้อยมิลลิลิตร ใกล้เคียง สี่ลิตร หรือ สี่พัน มิลลิลิตร เมื่อนำมาหารด้วย แปด จะได้เท่ากับ ห้าร้อย มิลลิลิตร คำตอบที่ได้จึงควรใกล้เคียง ห้าร้อย มิลลิลิตร ซึ่ง สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ใกล้เคียงกับ ห้าร้อย มิลลิลิตร ดังนั้น สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ หน้าที่ ห้าสิบสาม ค่ะ ข้อที่ห้า เต้ยใช้แกลลอนใส่น้ำ ห้า ลิตร เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ทำอุปกรณ์รดน้ำต้นไม้แบบน้ำหยด โดยแกลลอนหนึ่งแกลลอนใช้รดน้ำต้นไม้ได้สามวัน วันละเท่าๆกัน แต่ละวันใช้น้ำรดน้ำต้นไม้เท่าไร ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหา ขั้นที่หนึ่ง การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สามารถทำได้โดยการเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้และสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ ขั้นตอนที่สอง การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา ให้นักเรียนเขียนบาร์โมเดลแสดงจำนวนน้ำที่เต้ยใช้ในการรดน้ำต้นไม้ทั้งหมด ห้า ลิตร เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ซึ่งสามารถใช้รดน้ำต้นไม้ได้สามวัน ดังนั้นให้นักเรียนแบ่งบาร์โมเดลออกเป็นสามส่วน ส่วนละเท่าๆกัน แต่ละส่วนจะแทนจำนวนน้ำที่เต้ยใช้รดน้ำต้นไม้ในแต่ละวันค่ะ ขั้นตอนที่สาม การแก้ปัญหา ให้นักเรียนแสดงวิธีการแก้ปัญหา และหาคำตอบ ขั้นตอนที่สี่ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เพื่อตรวจสอบว่าคำตอบที่ได้มีความสมเหตุสมผลและถูกต้องมากน้อยเพียงใดค่ะ